เอาว่าไงเจ้าร้อยเจ้าที่เจ้าทางเยอะมากเลยนะน่ะ โคนค่ะ โอ้ยข้างหน้าข้างหลังเอา เรากลัวลูกเราอยู่สูงกว่า เราสูงกว่ามันกระโดดหาเราไม่ได้จุ๊บ เจ้าที่อยู่หน้าเรือหน้าเอา โอ้ที่เขาว่าอะไรชื่อเนี่ยเฮ้ยสมอไหน ไปหาดูรายชื่อก่อน รายชื่อเกษตรกร ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เผื่อจะถึงจุดหมายนะใจลอย ไหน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 ข้ามไม่ได้เว้ย ใจลอยเอ้ยเออ มีเลย ค่อยไปนะคะ ไหนเจอเจ้าที่ไหม ไม่เจอละ ได้เลย ปืนปืน บ้านดอกบัว ทำกันอย่างไรถึงจะได้กิน ส่งของนี้ น้อยที่ไหนนี่ แค่ยังการนั่น หาปลาใช่ไหม เด็กน้อยหาปลาเดี๋ยวเอาขนมให้เด็กน้อยก่อนนะคะ ใจลอย เราไปเอาขนมให้นั่งเด็กๆก่อนนะ มีขนมอะไรให้เด็กบ้างโอ้ยอะไรนี่ อ้าวอันนี้กระเด็นใส่เฉยเลย ไม่มีอะไรมากมีแค่น้ำส้มไหม น้ำส้มกับน้ำเนี่ย ให้เด็กน้อยนะคะ นี่นะ เดือด บุญตะเก๋ ได้ไหม ให้ป้าดูหน่อยสิ ป้าด ได้เยอะ ได้ไหมล่ะ มาดูสิ อ่ะน้ำส้มคนละขวดอ่ะ กินไหมเอาน้ำอะไร โอ้วันนี้น้ำส้มอันนี้แน่เห็นไหม เฮ้ยได้ปะ อันนี้มันมาตกบ่นี่เนาะ มันบ่ลงบ่เฮ้ย บ่ลงได้ยัง
ได้ตัวน้อย
ได้ตัวหนึ่ง ป้าดได้ตัวหนึ่งพะนะ ว้ายได้ตัวหนึ่งมาสิพ่อแกงบ่ลูก มันสิพ่อแกงวะ ไหน ไหนมาดูปลาฝีมือดิ ไหนไหนปลา <laughs> ปลาโอ้ยเดี๋ยวปลาตัวหนึ่งว่าสัน เนาะ เออฝึกวรยุทธ์ไปด้วย ได้ปลาหนึ่งตัวสันปลาซิวอีกต่างหากเอ้า <laughs> ปลาซิวเนาะ เสียพูดอะ ปลาใหญ่เป็นว่าเสียพูด ไหน โอ้มันสิได้ยักเถื่อบ่เนาะบาทนี่ วันนี้วันหยุดซะด้วย ปวนวะ อุ้ยลูกหลานพี่น้องเอ้ย ไปดีกว่า บ่ได้ปลานึกว่าได้ปลาตัวใหญ่ บ่ได้จอย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> เจ๊หลอยก็รอแม่ไปเรื่อยเนาะเจ๊หลอยเนาะ นี่แหละไปกับแม่เนาะเจ๊หลอย ไป ลงไปเยี่ยวก่อนป้าสัน ไปลงไปขี้ไปเยี่ยวก่อนไป ไป มีหมาไหม ไปเด้ออย่าไปเล่นส้นรถผู้ใด ไปเยี่ยวกันลงเยี่ยวกันลูกไป ตกใจอย่างเดียวหมอนี่ มาเยี่ยวก่อนไหม เอามาไปเลี้ยงนะ ให้เยี่ยวก่อน หิวข้าวหรือยังลูกหิวข้าวยัง ยังเนาะ ไปได้ป่ะนี่แม่สิไปป้าได้ป่ะนี่ ไปป้าก่อนนะเฮ้ย บ่มาป่ะ ไม่มาเหรอคะ โอ้ยคนเลยเพิ่นสิแล่นไปเด้อ ว่าไปเยี่ยวให้เรียบร้อยก่อนใจลอยเอ้ยมาบ้านนี่ มาแต่ละแต๊ดแต๊ดบ่เฮ้ยแต่ละแต๊ดแต๊ด แต่ละแต๊ดแต๊ดอ่ะ มาขึ้นมา อ๋อเดี๋ยวขึ้นแล้วมามา มาเนี่ยมาเนี่ย มา มาเลย มามาโอ้ยโอ้ยอยากให้ยกอ้ายโอ้ย ไป อยากให้ยกบอก ขึ้นเลี้ยว หนูขึ้นประจำที่แล้ว หนูเตรียมพร้อมแล้ว หิวข้าวว่าแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะขากลับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนาะ น่าจะอร่อยเนาะ ไปเรื่อยๆก่อนลูกเออ แต่ละวัน ไปกันเลยนะคะ ต่อไปไม่มีพักแล้วนะยาวยิงยาวเลยนะลูก เมื่อกี้จอดให้น้องหมาได้ เข้าห้องน้ำนะคะ โอ้ยไปแล้ว ได้แค่ปลาซิวเว้ย ไม่ไหวนี่จักรยานผู้ใดนี่ ได้ปลาซิวมาหนึ่งตัวผมว่า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมงคลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ